ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงในปีหน้านะครับ น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของทางด้าน Isuzu ที่เตรียมจะปล่อย Isuzu D-Max เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบแบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ สำหรับ Isuzu D-Max นะครับ เปิดตัวรุ่นปรับปรุงโฉม เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม ในประเทศไทย เมื่อวันที่ หก ตุลาของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ แต่มีการปรับปรุงออกแบบใหม่เท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านหน้า ปัจจุบันนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรใหม่เนี่ย อยู่ในการพัฒนา และมีแผนที่จะเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วอาจจะเปลี่ยนชื่อจาก D-Max เป็น E-Max ก็เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ฟันธงนะครับ และสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรใหม่นะครับ อาจจะมาพร้อมกับ สองจุดสอง ลิตรแบบเทอร์โบ แล้วก็ สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบแบบ Mild Hybrid นะครับ และจะเข้ามาแทนที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่จำหน่ายอยู่ในโฉมปัจจุบันนะครับ และจากรายงานล่าสุดนะครับ ที่ทาง Car Magazine Thailand ของเราได้มาเนี่ย เกี่ยวกับการพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลในตระกูล อาร์ แซด ความจุ สองจุดสอง ลิตรนะครับ หรือว่า สองพันสองร้อย ซีซี นั่นเองครับ ที่จะถูกนำมาแทนที่แล้วก็ประจำการอยู่ใน All New Isuzu D-Max นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด มีการอัปเดตเกี่ยวกับขุมพลังบล็อกใหม่นะครับ ว่าจะมีการติดตั้งแบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์มาด้วย เพื่อเพิ่มพละกำลังในช่วงออกตัวนะครับ และเร่งแซง ตลอดจนช่วยลดการสั่นสะเทือนในจังหวะสตาร์ทเครื่องยนต์ โดยระบบ Mild Hybrid นะครับของ Isuzu D-Max จะมีรูปแบบและการทำงานคล้ายๆกับ Toyota Hilux Mild-hybrid นะครับ คือมีมอเตอร์ติดตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าเครื่อง เชื่อมต่อเข้ากับเครื่องยนต์ด้วยสายพราน และยังไม่มีข้อมูลตัวเลขพละกำลังสูงสุดนะครับ ที่มอเตอร์เนี่ยสามารถทำได้ รวมถึงตำแหน่งการวางแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ว่าจะวางไว้ตรงจุดไหนของตัวถัง Isuzu D-Max รุ่นใหม่นี้นะครับ ทางด้านการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบ ในตัว สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่เราพอจะได้ข้อมูลมานะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มขนาดของเทอร์โบชาร์จให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ช่วยให้อากาศเข้าเครื่องยนต์ได้มากขึ้น ทำให้กำลังและแรงบิดสูงขึ้นนั่นเองนะครับ มีการปรับปรุงการออกแบบของห้องเผาไหม้ใหม่ ช่วยให้การเผาไหม้เชื้อเพลิงเนี่ยสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้น มีการปรับปรุงหัวฉีดแบบ Common Rail ใหม่นะครับ ช่วยให้การฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยแม่นยำยิ่งขึ้น ทำให้เครื่องยนต์เผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ นั่นเป็นผลทำให้มีอัตราการประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงตามมาตรฐานยูโรไฟว์ และสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆ จากการคาดการณ์ของ CAR Magazine Thailand ของเราเนี่ย คาดการณ์ว่าขุมพลังดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับ จะมีทั้งแบบเทอร์โบ นะครับ แล้วก็แบบ Turbo-Mild hybrid สี่สิบแปด โวลต์มาให้นะครับ และเครื่องยนต์บล็อกใหม่เนี่ย ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะถูกนำมาประจำการแทนที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบ หรือดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบไปเลยหรือไม่นะครับ หรืออาจจะมีการทำตลาดควบคู่กันไปนะครับ ต้องรอติดตามในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า หรือประมาณปีหน้านี้เองนะครับ ก่อนที่ Isuzu D-Max นะครับ มาทิ้งทวนกันหน่อยนะครับ ก่อนที่ Isuzu D-Max แบบ บี อี วี นะครับ หรือว่าขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นอย่างเร็วนะครับ อาจจะเลยไปก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นอย่างเร็ว สองพันยี่สิบเจ็ด เราอาจจะได้เห็นตัวเป็นๆกันนะครับ ส่วนในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อน ฝากกด Subscribe ช่อง CAR Magazine Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับเจ้า Isuzu D-Max ขุมพลัง สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบตัวนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ